สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สนับสนุนคนดีสังคมดีโดย มูลนิธิจุฑาศิลป์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะความดีที่เราทำนะคะ สามารถนำมาซึ่งความผาสุกทั้งตัวเราและสังคมไทยได้นะคะ และยิ่งถ้ามีหลักธรรมาภิบาลนะคะ ในการดำเนินชีวิตและการบริหารกิจการประเทศและสังคมด้วยแล้วนะคะ จะยิ่งทำให้ประเทศของเรามั่นคง แข็งแรงแข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ
หลักธรรมาภิบาล Good Governance คือหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี ซื่อสัตย์ สุจริตจริงใจ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ไม่ทุจริต ปฏิบัติตามหลักกฎหมาย ด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนแอบแฝง และการมีส่วนร่วมผู้มีอำนาจหน้าที่ ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ และสุดท้ายทำให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล บ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรือง ตามหลักธรรมาภิบาลทั้ง 6 ประการ โดยมีกรอบคุณธรรม 4 ประการที่เป็นหัวใจของความดีตามหลักธรรมาภิบาล วันนี้กรอบธรรมาภิบาลเริ่มชัดเป็นรูปธรรม โดยพลเอก ดร.กิติศักดิ์ รัฐประเสริฐ เลขาธิการภาคีเครือข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติ ซึ่งท่านจะมาพูดคุยให้ความกระจ่างของคำว่าธรรมาภิบาลที่ถูก และบทบาทหน้าที่ธรรมาภิบาลที่มีต่อสังคมไทย รวมถึงการลดปัญหาทุจริตคอร์รัปชันลงได้ด้วยหลักธรรมาภิบาล
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะดิฉันนั่งอยู่กับท่านพลเอกดร.กิติศักดิ์ รัฐประเสริฐนะคะเลขาธิการภาคีเครือข่ายนะคะธรรมาภิบาลแห่งชาติ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากขออนุญาตเรียนถามท่านค่ะธรรมาภิบาลเนี่ยคืออะไร
ธรรมาภิบาลคือการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดีนะครับ เป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่ปี 2542 ครับ สมัยในชวนหลีกภัย แล้วก็ถูกยกเลิกไปในปี 2547 ครับ
ค่ะท่านคะแล้วหลักธรรมาภิบาลเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะแล้วก็สามารถนำมาบริหารบ้านเมืองนะคะในมุมกิจการบ้านเมืองและสังคมได้อย่างไรบ้างคะ
ครับหลักธรรมาภิบาลจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ Good Governance ซึ่งตอน World Bank เขาเอามาให้เรากู้เงินนะครับเขาก็เอาหลักนี้มาให้เรา
ค่ะ
มันก็จะเป็นหลัก 6 หลักด้วยกัน 1 หลักนิติธรรม
ค่ะ
2 หลักคุณธรรม 3 หลักความโปร่งใส 4 หลักการมีส่วนร่วม 5 หลักความรับผิดชอบ และ 6 หลักความคุ้มค่าครับ แล้วก็ทาง TDRI เนี่ยก็เลยมาบัญญัติศัพท์ขึ้นมา
ค่ะ
ว่าธรรมะบวกอภิบวกบาล ก็แปลว่าการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดีก็เป็นธรรมาภิบาลตั้งแต่วันนั้นนะครับเราก็อยู่ใน แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ 8 9 10 11 12 ถึงปัจจุบัน ต่อมามีมติครม.เมื่อปี 2555 นะฮะ เป็นเรื่องของหลักธรรมาภิบาลของการบริหารกิจการบ้านเมืองเอามากรุ๊ปปิ้งเป็น4หลักใหญ่กับ10หลักย่อย ซึ่งใน10หลักย่อยเนี่ยก็ครอบคลุม หลักธรรมะทั้ง6หลักอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะก็จะมีทั้งหลักนิติธรรมคุณธรรมโปร่งใสมีส่วนร่วมรับผิดชอบและก็คุ้มค่าเหมือนเดิมแต่มันมีจะเพิ่มพิเศษขึ้นมานะก็คือหลักการตอบสนองหลักความเสมอภาคและหลักการกระจายอำนาจ ส่วนหลักความคุ้มค่าเขาแยกออกเป็น2ก็คือมีประสิทธิภาพประสิทธิผล
แล้วปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะมาเกี่ยวโยงกับธรรมาภิบาลได้ยังไงคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
ค่ะ
เรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่มาเกี่ยวโยงกันเนี่ยนะก็เพราะว่า ปี 2554 เนี่ยผมไปทำวิจัยตอนเรียนปริญญาเอก เรื่องการทุจริต ในวงราชการการสังเคราะห์องค์ความรู้ ด้านแนวทางการแก้ไขปัญหาจากบุคคลสำคัญของประเทศ สิ่งจากการค้นพบจากการวิจัยนะฮะก็พบว่าจะต้องมีองค์กรธรรมาภิบาลครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมไม่เคยรู้จักคำว่าธรรมาภิบาลหรอก นะตอนที่รับราชการอยู่เนี่ยทั้งที่อยู่กับนายกชวนปี 40 ถึง
ค่ะ
43 แล้วก็ท่านนายกก็ออกระเบียบสำนักนายกไว้
ค่ะ
นะครับพอเรามาเจอตรงนี้เสร็จเราก็เลยเฮ้ยแล้วมันคืออะไรอย่างไร
ค่ะ
เราก็เลยมาศึกษาก็เลยไปรวบรวมเขียนเป็นเอกสาร วันนี้เขียนได้เรียบร้อยแล้วครับใครอยากได้ก็บอกมาเป็นหลักธรรมภิบาลทางออกสังคมไทย นะครับเราก็เลยไปพบว่า หลักธรรมภิบาลที่เราพูดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่เข้าใจยังเข้าไม่ถึง เราก็จึงไม่สำเร็จนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถเข้าใจและเข้าถึงมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่าหลักธรรมบาลเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันได้เลย 1หลักคุณธรรม
อืม
2หลักนิติธรรม3หลักความโปร่งใส4หลักการมีส่วนร่วม5หลักความรับผิดชอบ6หลักความคุ้มค่าทั้งหมดเนี่ยฮะมาเขียนกันประกอบก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม2อันทับกันมันก็กลายเป็นดาว6แฉก นะฮะอย่างที่เห็นนะครับในภาพจะเห็นภาพชัดเลยว่าเราขึ้นในคุณธรรมนิติธรรมโปร่งใสมีส่วนร่วมรับผิดชอบแล้วก็คุ้มค่าทั้งหมดนะฮะมันก็จะมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ทุกด้านก็คือสรุปง่ายๆว่าถ้าพูดคำว่าธรรมาภิบาลเมื่อไหร่ ไม่ต้องพูดว่าโปร่งใสไม่ต้องพูดว่ามีส่วนร่วมไม่ต้องพูดว่ารับผิดชอบ
ค่ะ
เพราะคำว่าธรรมาภิบาลมันต้องครอบคลุมทั้ง6ด้าน มันเป็นเพชรแห่งสยาม ที่เราต้องเจียระไนให้มันเหลี่ยมเท่ากันต้องมีทุกด้านหากว่าขาดด้านใดด้านหนึ่งไปมันก็จะเป็น
โอ้โฮ
เพชรเสี้ยวเพชรบิ่นเพชรเสีย
เพชรไม่สมบูรณ์
เพชรที่ไม่สมบูรณ์ไม่มีแววนั้นหลักธรรมาภิบาลเนี่ยไม่น่าเชื่อครับ ไม่มีบัญญัติศัพท์ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิต ไปเปิดดูได้
อ๋อ
ฮะคือ TDI เขาเป็นคนให้ศัพท์นี้ไว้พอคำนี้มันไม่มีในบัญญัติศัพท์แต่มีในรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยไม่เข้าใจไงฮะถึงบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง วันนี้ เราเป็นประเทศไทยเราก็จะยึดหลักธรรมาภิบาลไม่ใช่ Good Governance นะครับ ก็คือหลักคุณธรรมหลักนิติธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมหลักความรับผิดชอบและหลักความคุ้มค่าโดยเฉพาะข้อสำคัญหลักสำคัญก็คือ หลักคุณธรรม คุณธรรมต้องใช้คุณธรรม4ประการนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงรับสั่งไว้เมื่อวันที่5 เมษายน 2525 ประการแรกนะฮะให้มี การรักษาความสัตย์ความจริงใจต่อตนเองที่จะประพฤติและปฏิบัติในสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรมประการที่2ครับรู้จักข่มใจตนเองฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่ในความสัตย์ความดีนั้นประการที่3ให้รู้จักการอดทนอดกลั้นและอดออมที่จะไม่ประพฤติล่วงความสัตย์สุจริตไม่ว่าจะเหตุประการใดก็ตามแต่ประการสุดท้ายครับรู้จักละวางความชั่วความทุจริตนะครับและรู้จักเสียสละส่วนน้อยของตนเพื่อส่วนรวมของประเทศชาติ
คุณผู้ชมคะธรรมาภิบาลนั้นมีความสำคัญมากจริงๆนะคะถือเป็นเพชรแห่งสยามก็ว่าได้ที่คนไทยทุกคนนะคะที่จะต้องร่วมกันเจียระไนเพชรเม็ดนี้นะคะให้มั่นคงคงทนแข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่ในตอนธรรมาภิบาลยังมีให้ชมอีกครั้งในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ